สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .5/1 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนวิชาวิทยาศาสตร์จะบูรณาการนะคะ กับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ และคุณครูจุฑาทิพย์นะคะ สวัสดีคุณครูจุฑาทิพย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยของพันธุกรรมนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องต่อเนื่องจากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนได้เลยค่ะ นักเรียนดูภาพบนหน้าจอนะคะ นักวิทยาศาสตร์คนนี้มีชื่อว่าเกเกอร์โยฮันเมนเดลนะคะ หรือเราจะเรียกเขาว่าเมนเดล เกเกอร์โยฮันเมนเดลเนี่ยนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นบิดาวิชาพันธุศาสตร์ เขาได้ผสมพันธุ์ถั่วลันเตาเพื่อศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จนสามารถอธิบายเป็นกฎของเมนเดลได้สำเร็จนะคะ ดังนั้นเนี่ยเกเกอร์โยฮันเมนเดลจึงได้รับรางวัลโนเบลสาขาวิชาพันธุศาสตร์ด้วยนะคะ คนนี้จะเป็นบิดาวิชาพันธุศาสตร์เนาะ ซึ่งเขาจะเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ของโลกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยพันธุกรรม เราจะต้องรู้จักสองคำนี้คือคำว่ายีนและคำว่าโครโมโซมนะคะนักเรียน ยีนเนี่ยเป็นหน่วยที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆ ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต ซึ่งยีนหรือจีนเนี่ยนะคะนักเรียนจะอยู่ภายในโครโมโซมอีกทีหนึ่งเนาะ ยีนจะควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลักษณะ ผมหยิกผมหยักศก การมีลักยิ้ม การไม่มีลักยิ้ม หรือการมีตาสองชั้นนะคะ การมีตาชั้นเดียว สิ่งเหล่านี้จะถูกควบคุมโดยยีนเอาไว้นะคะ นักเรียนเนาะ ต่อไปค่ะนักเรียนขาโครโมโซมเห็นไหมคะ รูปภาพตรงกลางนะคะ นักเรียนโครโมโซมจะมีลักษณะคล้ายๆกับปาท่องโก๋เห็นไหมคะนักเรียนปาท่องโก๋ติดกันแบบนี้เนาะ ซึ่งโครโมโซมเนี่ยจะเป็นที่เก็บของหน่วยพันธุกรรมนะคะ นักเรียนทำหน้าที่ควบคุมและถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิตไว้ ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยนะคะ นักเรียนโครโมโซมก็คือที่เก็บของยีนนั่นเองเนาะ โดยนะคะโครโมโซมของมนุษย์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 46 แท่งนะคะ นักเรียน 46 แท่ง 46 แท่งหรือ 23 คู่นะคะ อันนี้คือในของมนุษย์เท่านั้นนะคะ นักเรียนสัตว์ชนิดอื่นก็จะมีโครโมโซมจำนวนไม่เท่ากับมนุษย์นะคะ นักเรียนหรือว่าไม่เท่ากับคนเนาะ ในสุนัขในแมวหรือในนกเนี่ยนะคะ ก็จะมีโครโมโซมจำนวนที่แตกต่างกันออกไป โดยโครโมโซมของมนุษย์นะคะ 23 คู่จะแบ่งเป็นโครโมโซมร่างกาย 22 คู่ และโครโมโซมเพศจะเป็นโครโมโซมคู่สุดท้ายคือคู่ที่ 23 นะคะ นักเรียนเนาะ ดูภาพนะคะนักเรียน เซลล์ใช่ไหมคะนักเรียนเซลล์เราบอกว่าเซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตแต่ยังไม่เล็กที่สุดค่ะเพราะว่าในเซลล์มีโครโมโซมนะคะนักเรียนอยู่ทั้งหมด23 คู่ในมนุษย์นะคะนักเรียนและภายในโครโมโซม1คู่เนี่ยนะคะนักเรียน1คู่ก็จะประกอบไปด้วยสารพันธุกรรมคือยีนต่างๆอยู่ภายในอีกนะคะแสดงว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยค่อนข้างมีความซับซ้อนนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่โครโมโซมเพศลูกนะคะเรามาดูที่โครโมโซมเพศนะคะโครโมโซมเพศเนี่ยจะแบ่งเป็นโครโมโซมเพศชายและโครโมโซมเพศหญิงข้างบนนะคะตัวหนังสือสีดำอันนี้ครูพิมพ์ผิดนิดนึงนะคะโครโมโซมเพศชายนักเรียนดูภาพนะคะดูจากภาพโครโมโซมเพศชายเนี่ยจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว X และตัว Y นะคะ X 1 ตัว Y 1 ตัวอันนี้แสดงสัญลักษณ์โครโมโซมของเพศชายค่ะส่วนโครโมโซมของเพศหญิงจะแสดงสัญลักษณ์ X X นะคะหรือตัว X 2 ตัวเห็นไหมคะเนาะโดยพ่อเป็นผู้ชายจะมีโครโมโซม XY คุณแม่นะคะเป็นผู้หญิงจะมีโครโมโซม XX หลังจากที่เกิดการปฏิสนธิเกิดขึ้นนะคะนักเรียนโครโมโซมเนี่ยจะแยกออกจากกันเพื่อที่จะเข้าคู่กันใหม่นะคะโดยโครโมโซมของพ่อค่ะโครโมโซมเพศของพ่อ XY ก็จะแยกออกเป็นโครโมโซม X 1 ตัวและโครโมโซม Y 1 ตัวอันนี้คือของพ่อนะคะส่วนของแม่ค่ะ เช่นกันนะคะของแม่ก็จะแยกออกเป็นตัว x 1 ตัวและตัว x อีก1ตัวดังนั้นของแม่จะมี x 2 ตัวนะคะแยกออกจากกันเพื่อเข้าคู่กันใหม่เห็นไหมคะของพ่อจะได้ x 1 ตัว y 1 ตัวของแม่นะคะจะได้ x 2 ตัวนะคะ พอ แยกออกจากกันแล้วจะเข้าคู่กันใหม่ตามสูตรดังนี้นะคะหน้าคู่หน้านั่นแปลว่านะคะนักเรียน x ตัวแรกของพ่อจะคู่กับ x ตัวแรกของแม่หน้าคู่หน้าค่ะ x คู่ x ก็ได้เป็น xx เห็นไหมคะนักเรียนก็ได้เป็น xx ต่อไปค่ะหน้าคู่หลัง นะคะ x ตัวแรกของพ่อจะไปคู่กับ x ตัวที่2ของแม่ หน้าคู่หลังได้เป็น xx อันนี้ก็เป็นโครโมโซมเพศหญิงเหมือนกันนะคะต่อไปค่ะตัวหลังของคุณพ่อคือโครโมโซม Y นะคะจะไปเข้าคู่กับตัวหน้าของคุณแม่ซึ่งเป็นโครโมโซม X จะได้นะคะโครโมโซมใหม่ นะคะเราจะได้ YX แต่เวลาเราเขียนเราจะต้องเขียนว่า XY นะคะ XY จะแสดงถึงโครโมโซมเพศชายนั่นเองนะคะต่อไปค่ะสุดท้ายเนาะ โครโมโซม Y ของพ่อก็จะไปเข้าคู่กับโครโมโซม X อีกหนึ่งตัวของแม่ ดังนั้นก็จะได้ YX เราจะต้องเขียนเป็น XY ข้างล่างค่ะนักเรียนหาตัวหนังสือสีชมพู อันนี้คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คู่นี้มีลูกด้วยกันเห็นไหมคะนักเรียนเรามาดูว่าเราจะเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นักเรียนถ้าทารกคนนั้นนะคะ ตัวอ่อนที่อยู่ในท้องแม่เนี่ยไปหยิบเอาโครโมโซมเพศตัวแรกมาเห็นไหมคะโครโมโซม XX นะคะ นักเรียนก็จะเกิดมาเป็นผู้หญิง แต่ถ้านักเรียนไปหยิบเอาโครโมโซมตัวที่3หรือตัวที่4มา นักเรียนก็จะเกิดมาเป็นเด็กผู้ชาย ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะสามารถเกิดมาเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายเนี่ยจึงมีโอกาส 50 ต่อ 50 หรือเราจะคิดเป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นั่นเองนะคะ นักเรียนดังนั้นเนี่ยเนาะนักเรียนเราจะสามารถเกิดเป็นเพศอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า โครโมโซมเพศที่ติดเรามาเนี่ยนะคะ เป็นโครโมโซมอะไรนะคะ เป็น XX หรือว่า XY ถ้า XX นักเรียนก็เป็นผู้หญิง แต่ถ้า XY นักเรียนก็เป็นผู้ชายนั่นเองค่ะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยครูจึงขอสรุปว่านะคะ ทุกอย่างเลยทุกลักษณะในร่างกายของเราเนี่ย เราก็จะได้รับโครโมโซมจากพ่อครึ่งหนึ่ง จากแม่ครึ่งหนึ่ง เหมือนกับเราดึงปาท่องโก๋ออกจากกันนะคะ นักเรียนเราก็จะได้ปาท่องโก๋2ชิ้นใช่ไหมคะนักเรียนเนาะเราจึงได้รับโครโมโซมจากพ่อครึ่งหนึ่งของแม่ครึ่งหนึ่ง หรือพูดง่ายๆว่าลักษณะของพ่อครึ่งหนึ่ง หรือลักษณะของแม่ครึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนคำที่นักเรียนควรที่จะรู้จักคำต่อไปนะคะ นั่นก็คือ ฟีโนไทป์กับจีโนไทป์แตกต่างกันแค่ฟอฟันกับจอจานนะคะ นักเรียนแต่มีความใกล้เคียงกันฟังให้ดีนะคะ ถ้าใครจดได้ให้จดนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันให้ capture หน้าจอตรงนี้ไว้นะคะ ให้ capture หน้าจอตรงนี้ไว้คำแรกค่ะนักเรียนฟีโนไทป์ฟีโนไทป์เนี่ยคือลักษณะที่ปรากฏออกมาให้เห็นภายนอกเลย ซึ่งเป็นผลมาจากการควบคุมของยีนภายในร่างกาย อย่างเช่นนะคะ นักเรียน อย่างคุณครูเนี่ยนะคะมีลักษณะที่ปรากฏออกมาคือนักเรียนเห็นชัดเจนเลยว่าคุณครูมีตาสองชั้นเห็นไหมคะผิวขาวเนาะนักเรียนผมตรงนะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถ้าในพืชนะคะก็จะปรากฏให้เห็นเลยชัดเจนอย่างเช่น ต้นสูงต้นเตี้ยเมล็ดกลมเมล็ดขรุขระอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนี่คือเป็นลักษณะที่แสดงออกมาเลยนะคะ นี่คือฟีโนไทป์นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปถ้าเป็นจีโนไทป์จีโนไทป์เนี่ยจะเป็นลักษณะของยีนที่อยู่ภายในจะอยู่กันเป็นคู่นะคะนักเรียนจะอยู่กันเป็นคู่เนาะเหมือนกับเมื่อกี้มีปาท่องโก๋แบบนี้ใช่ไหมคะนักเรียนแบบนี้เนาะ นะคะมันต้องอยู่กันเป็นคู่ๆค่ะนะคะ เราจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษแทนนะคะลักษณะของจีโนไทป์อย่างเช่นมีอยู่2กรณีนะคะ ในกรณีที่1ค่ะ ถ้าเราใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะนักเรียนเนาะถ้านักเรียนเห็นตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยแสดงว่าเขาแทนสัญลักษณ์นะคะยีนที่ควบคุมคือเป็นลักษณะเด่นอย่างเช่นนะคะ T ใหญ่ T ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่นะคะจะเป็นลักษณะเด่นนะคะจะเป็นลักษณะเด่นเนาะนักเรียนสามารถใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะตัวไหนก็ได้นะคะไม่จำกัดเนาะตั้งแต่ A ถึง Z เนี่ยใช้ตัวไหนก็ได้หมดเลยต่อไปค่ะ ถ้านักเรียนเห็นตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะถ้านักเรียนเห็นตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ แสดงว่า เขากำลังสื่อให้นักเรียนบอกว่ายีนนั้นน่ะนะคะเป็นยีนที่ควบคุมลักษณะด้อยอย่างเช่น T เล็ก T เล็ก และ A เล็ก A เล็กเห็นไหมคะถ้า T ใหญ่ T ใหญ่คือลักษณะเด่นแต่ถ้าเป็น T เล็ก T เล็กแบบนี้จะแสดงลักษณะด้อยนะคะ A ใหญ่ A ใหญ่เป็นลักษณะเด่นค่ะส่วน A เล็ก A เล็กจะเป็นลักษณะด้อยนะคะอันนี้คือฟีโนไทป์กับจีโนไทป์จำไว้ถ้าจีโนไทป์ต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ เรามาดูลักษณะพันธุ์แท้และลักษณะพันทางนะคะลักษณะพันธุ์แท้คืออะไรลักษณะพันธุ์แท้นะคะนักเรียนคือลักษณะของจีโนไทป์ที่อยู่กันเป็นคู่นะคะเป็นตัวภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะคะนักเรียนเนาะอาจจะเป็นยีนที่มีลักษณะเด่นทั้งคู่อย่างเช่น T ใหญ่ T ใหญ่นะคะแล้วก็ R ใหญ่ R ใหญ่หรือแสดงลักษณะด้อยอย่างเช่น T เล็ก T เล็กและ R เล็ก R เล็กเป็นต้นส่วนลักษณะพันทางฟังให้ดีนะคะส่วนลักษณะพันทางเนี่ยจะเป็นลักษณะของจีโนไทป์ที่มีคู่ยีนแตกต่างกัน จะแสดงออกเฉพาะลักษณะเด่นเท่านั้นหรือพูดง่ายๆว่าจะมีเฉพาะลักษณะเด่นเท่านั้นนะคะที่มีลักษณะพันทางอย่างเช่นค่ะนักเรียนค่ะ T ใหญ่ T เล็กนะคะ T ใหญ่ T เล็กเห็นไหมคะอันนี้คือลักษณะพันทางนะคะมีตัว T เล็กซึ่งเป็นลักษณะด้อยแฝงเข้ามาแต่มันจะถูกลักษณะเด่นคือ T ใหญ่เนี่ย ข่มเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมานะคะนักเรียน ตัวต่อไป A ใหญ่ A เล็กนะคะ A ใหญ่ A เล็กอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นค่ะแต่เป็นเด่นแบบพันทางนั่นเองนะคะเป็นเด่นแบบพันทางเพราะมี A เล็กซึ่งเป็นลักษณะด้อยผสมอยู่นะคะนักเรียนเวลาที่ลักษณะนี้เนี่ยลักษณะทางพันธุกรรมนี้แสดงออกมันจะแสดงออกเฉพาะลักษณะเด่นอย่างเช่นคุณครู มีลักยิ้มแต่เป็นลักยิ้มที่เป็นลักษณะพันทางนะคะนักเรียนลักษณะพันทางแสดงว่าลักษณะด้อยของครูเนี่ยคือการไม่มีลักยิ้มเวลาที่ลักษณะ นะคะพันธุกรรมของครูที่แสดงออกมาเนี่ยมันจะต้องแสดงลักษณะการมีลักยิ้มออกมานะคะนักเรียนแต่อาจจะมีการไม่มีลักยิ้มแฝงอยู่ภายในร่างกายซึ่งจะพบได้ในไหนพบได้ในรุ่นหลานค่ะนะคะพบได้ในรุ่นหลานเนาะอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรกค่ะผสมถั่วลันเตาต้นพ่อที่ต้นสูงพันธุ์แท้เห็นไหมคะต้นสูงพันธุ์แท้ซึ่งเป็นลักษณะเด่นนะคะดังนั้นลักษณะเด่นคือต้นถั่วลันเตาต้นสูงกับต้นแม่ที่ต้นเตี้ยซึ่งเป็นลักษณะด้อยดังนั้นคุณครูจะใช้ตัวภาษาอังกฤษตัว T ในการ เป็นสัญลักษณ์ของ ความสูงของต้นถั่วลันเตานะคะครูให้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อเป็นทีใหญ่ทีใหญ่ครูขาทำไมคุณพ่อถึงต้องเป็นทีใหญ่ทีใหญ่เพราะคุณพ่อมีลักษณะเด่นที่เป็นต้นสูงสูงแบบไหนคะสูงแบบพันธุ์แท้เด่นแบบไหนคะเด่นแบบพันธุ์แท้เห็นไหมคะดังนั้นพ่อจึงมีจีโนไทป์เป็นทีใหญ่ทีใหญ่ เห็นไหมคะส่วนแม่เป็นต้นเตี้ยซึ่งเป็นลักษณะด้อยดังนั้นจีโนไทป์ของแม่ก็จะเป็นทีเล็กทีเล็กนะคะนักเรียนทีเล็กทีเล็กเนาะอันนี้คือเป็นลักษณะที่แสดงออกมานะคะไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ดูนะคะ แมวตัวผู้ขนสีขาวซึ่งเป็นลักษณะเด่นพันธุ์แท้ คุณครูถามนักเรียนว่า แมวตัวนี้เนี่ย มีขนสีอะไร แมวตัวนี้มีขนสีอะไรเปิดไมโครโฟนตอบได้ค่ะ สีอะไรลูก
สีขาวค่ะ
สีขาว สีขาวค่ะ
สีขาวถูกต้องแล้วสีขาวของแมวเนี่ยขนสีขาวของแมวเป็นลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อย
เด่นค่ะ
เด่นค่ะ
เป็นเด่นพันธุ์แท้หรือเด่นพัน
เด่นค่ะ
เด่นค่ะ
ทาง
พันแท้ครับ
เด่น
พันแท้ค่ะ
ค่ะ
เด่นพันธุ์แท้
ค่ะ
นะคะเขาจะบอกนักเรียนนะคะว่าจะเป็นเด่นพันธุ์แท้หรือเด่นพันทางถ้าเด่นพันธุ์แท้แน่นอนจะต้องมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่อยู่2ตัวนะคะดูค่ะจีโนไทป์ของขนแมวตัวนี้คุณครูให้เป็นตัว A ดังนั้นจีโนไทป์ของขนแมวสีขาวจึงเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ เห็นไหมคะ A ใหญ่ A ใหญ่เป็นลักษณะเด่นดังนั้นค่ะ ถ้าใครที่ได้เรียนเรื่องพันธุศาสตร์มา เห็นลักษณะแบบนี้ A ใหญ่ A ใหญ่จะรู้ทันทีว่าอันนี้คือลักษณะของ ลักษณะของแมวขนสีขาวพันธุ์แท้ ใช่ไหมคะพันธุ์แท้ถ้าเป็นแบบนี้นะเป็นพันธุ์แท้แน่นอนเพราะว่ามีตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่2ตัวและลักษณะที่ร่างกายของแมวจะแสดงออกมาคือฟีโนไทป์เนี่ยแมวก็จะแสดงลักษณะขนสีขาวออกมาทั้งหมดนะคะเพราะว่าเป็นลักษณะเด่นแบบพันธุ์แท้ ต่อไปค่ะดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2ค่ะดอกชบากีบดอกสีแดงซึ่งเป็นลักษณะเด่นแบบพันทาง ดังนั้นครูถามนักเรียนว่าดอกชบาดอกนี้มีกลีบดอกสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงค่ะ
สีอะไรคะ สีแดงถูกต้องนะคะสีแดงแต่เป็นแดงแบบไหนลูกแดงแบบไหนคะ
สีแดงครับ
เป็นแดงแบบพันธุ์ อะไรลูก
พันทาง
พัน
พันทางค่ะ
เก่งมากค่ะเป็นแดงแบบพันทางดังนั้นนะคะนักเรียนค่ะจีโนไทป์นะคะนักเรียนหรือคู่ยีนของดอกชบานี้คุณครูให้เป็นตัว B แล้วกันนะคะตัว B bird นะคะนักเรียนเนาะมันก็จะกลายเป็น B ใหญ่ B เล็กเพราะว่าเป็นแบบพันทางค่ะ นะคะนักเรียนเป็นแบบพันทางจะต้องมีการผสมกันระหว่างลักษณะพันธุ์แท้1ตัวคือ B ใหญ่1ตัวและ B เล็ก1ตัวดอกชบานี้นะคะจะแสดงลักษณะกลีบดอกสีอะไรออกมาก็ต้องสีแดงค่ะจะไม่แสดงสีชมพูนะคะเนาะจะไม่แสดงสีชมพูนะคะฟีโนไทป์ที่ ดอกชบาอันนี้แสดงออกมาคือกลีบดอกสีแดงนะคะเป็นลักษณะเด่นเด่นแบบไหนเด่นแบบพันทางก็คือเด่นไม่แท้นั่นเองนะคะนักเรียนต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะดูตัวอย่างที่3สุนัขขนสั้นซึ่งเป็นลักษณะด้อยสุนัขขนสั้นซึ่งเป็นลักษณะด้อยดังนั้น ลักษณะเด่นของสุนัขน่าจะเป็นขนอะไรลูก ลักษณะเด่น
ขนสั้นค่ะ
สั้นครับ
ขนสั้นค่ะ
ลักษณะเด่น ฟังให้ดีนะสุนัขขนสั้นเป็นลักษณะด้อย
ค่ะ
ขนสั้นเป็นลักษณะด้อยดังนั้นลักษณะเด่นน่าจะเป็นขนอะไร ขนอะไรตรงข้ามกัน
ขน
ยาวค่ะ
ขน
ขนยาว
ถูกต้องขน
ขนยาวขน
ค่ะ
ยาวแต่สุนัขตัวนี้ค่ะมีขนสั้นซึ่งเป็นลักษณะด้อยลักษณะด้อยจะไม่มีด้อยแท้ด้อยทางด้อยจะมีแค่ด้อยอย่างเดียวเท่านั้นเข้าใจไหมคะแต่เด่นน่ะจะมีเด่นแท้กับเด่นพันทางส่วนลักษณะด้อยจะด้อยไปเลยจะไม่ด้อยแท้ด้อยทางอะไรสักอย่างนะคะนักเรียนดังนั้นจีโนไทป์ของขนสัตว์นี้ครูให้แทนเป็นตัว
ยาวค่ะ
M แล้วกันนะคะครูจึงได้เป็น M เล็ก M เล็กเห็นไหมคะ M เล็ก M เล็กจะแสดงว่าสุนัขขนสั้นนะคะฟีโนไทป์ค่ะคือสิ่งที่แสดงออกมาคือลักษณะของขนของสุนัขที่สั้นเพราะว่าลักษณะนี้เป็นลักษณะด้อยนั่นเองนะคะโอเคเนาะประมาณนี้ค่ะ ต่อไป งานสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการบูรณาการนะคะระหว่างวิชา วิทยาศาสตร์กับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะมีอยู่2ตอนนะคะนักเรียนอันนี้จะเป็นใบงานออนไลน์นะคะจะเป็นใบงานออนไลน์หลังจากที่นักเรียนออกจากห้องเรียนไปแล้วคุณครูจะส่งลิงก์นะคะนักเรียนเนาะนักเรียนคลิกลิงก์เข้าไปนักเรียนก็จะเจอหน้าตาใบงานเป็นแบบนี้วิธีทำค่ะให้หนูพิมพ์คำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะนักเรียนเนาะช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้อย่างเช่นข้อ1ค่ะ ลักษณะที่ปรากฏให้เห็นภายนอกซึ่งเป็นผลมาจากยีนเรียกว่าอะไรนะคะนักเรียนคะคุณครูมีตัวเลือกให้นักเรียนดู นะคะเรียกว่าอะไรลักษณะที่ปรากฏให้เห็นภายนอกเรียกว่าฟีโนไทป์ใช่ไหมคะนักเรียนก็พิมพ์ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ว่าฟีโนไทป์แต่นักเรียนจะต้องมีข้อแม้ว่าจะต้องพิมพ์ให้ถูกๆนะคะนักเรียนห้ามพิมพ์ตัวอักษรผิด1ตัวนี้ไม่ได้นะคะนักเรียนจะต้องพิมพ์ให้ถูกต้องทั้งหมดนะคะนักเรียนเนาะส่วนตอนที่2นะคะเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เรียนเชิญครูนกค่ะครูนกอยู่ในห้องไหมคะครูนกสวัสดีค่ะครูนกสวัสดีค่ะ
อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก ตอนที่2นะคะ จะเป็นการบูรณาการนะคะ ระหว่างวิชาวิทยาศาสตร์กับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ซึ่งนะคะ ครูดึงเอาตัวชี้วัด ในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ มาให้นักเรียนทำใน ใบงานชิ้นนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนบอกบทบาทหน้าที่การมีส่วนร่วมในบ้านนะคะ มา3ข้อนิดเดียวนะคะ 3ข้อ โดยครูยกตัวอย่างให้แล้วนะคะ อย่างเช่น ช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้อง อย่างเงี้ยนะคะ ช่วยปู่ย่าตายายเลี้ยงน้องนะคะ นักเรียนทำเองอีก3ข้อนะคะ ในตอนที่2นะคะ เป็นใบงานใบชิ้นเดียวกันนะคะ ใบเดียวกันกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนที่2นะคะ บอกบทบาทหน้าที่และการมีส่วนร่วมนะคะ ในบ้านมา3ข้อ นะคะ อ้าว มีปัญหาไหมคะ คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
ทำได้
มีใครจะ
ทำได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ มีใครจะถามอะไรไหมคะ ในตอนที่2ลูก
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ เชิญครูทิพย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณครูนกค่ะโอเคนะคะนักเรียนเมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วพิมพ์ครบทุกช่องแล้ว ต้องเขียนชื่อเขียนชั้นเขียนเลขที่ให้ชัดเจนนะคะโดยการพิมพ์เนาะนักเรียนโดยการพิมพ์ทำเสร็จแล้วทำยังไงต่อครูขาทำเสร็จแล้วก็ต้อง capture หน้าจอนะคะนักเรียนเนาะ capture หน้าจอการทำงานของนักเรียนไว้แล้วส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์นะคะโอเคเนาะนักเรียนเข้าใจไหมคะ เข้าใจนะคะนักเรียนอันนี้คือการทำใบงานวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาหน้าที่พลเมืองส่วนวันนี้ค่ะมีอีกหนึ่งใบงานนะคะนักเรียนเป็นวิชาพละศึกษาของคุณครูนพดลนะคะให้นักเรียนเขียนตอบคำถามอันนี้ทำลงในสมุดนะลูกนะทำลงในสมุดนะคะนักเรียนอันนี้ใช้วิธีเดิมก็คือเมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะส่งลงในอัลบั้มพละศึกษานะคะเหมือนเดิมนะคะโอเคเนาะเราจะแยกส่งกันนะคะวิทยาศาสตร์ส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ส่วนพละศึกษาก็ส่งลงในอัลบั้มพละศึกษานะคะหลังจากที่ นักเรียน ออกจากห้องแล้วนะคะคุณครูก็จะส่งนะคะ ลิงก์การทำใบงานให้นักเรียนเนาะสำหรับวันนี้มีใครที่จะ มีข้อสงสัยหรืออยากซักถามอะไรสามารถถามได้เวลานี้ได้เลยค่ะ มีไหมคะ มีไหมคะลูก
ครูคะ
ไม่มี
ค่ะลูก
ครูคะ
ค่ะนาขวัญว่าไงคะ
ฟีโนไทป์นี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยคะ
ฟีโนไทป์คือลักษณะที่แสดงออกมาเลยลูกนะคะลักษณะที่แสดงออกมาเลยอย่างเช่นมีตาสองชั้นมีตาชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่จีโนไทป์จอจานถ้าเป็นจีโนไทป์เนี่ยจะต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษสองตัวอยู่ติดกันถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทั้งสองตัวเนี่ยนะคะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งสองตัวจะแสดงลักษณะเด่นพันธุ์แท้แต่ถ้ามีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวพิมพ์เล็กหนึ่งตัวจะแสดงลักษณะเด่นแบบพันทางแต่ถ้าเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งสองตัวจะแสดงลักษณะด้อย เข้าใจไหมคะ โอเคไหมนะขวัญ
เข้าใจค่ะ
โอเคนะคะถ้าใครไม่เข้าใจหรือใครมีคำถามนะคะสามารถถามคุณครูรอบนอกได้นะคะหรือใครที่เข้าเรียนไม่ทันนะคะนักเรียนหรือมา
โอเคค่ะ
ระหว่างที่คุณครูสอนไปเยอะแล้วเนี่ยให้นักเรียนไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ YouTube ค้นหาช่องห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูทิพย์นะคะแล้วก็ไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ทุกคลิปเลยโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณคุณครูนกนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุก
สวัสดี
สวัสดีค่
คน
ค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ